การใช้คำว่า 많이 กับ 많아 สองคำนี้มีความหมายว่าเยอะค่ะ ความหมายเหมือนกัน แต่วิธีใช้ไม่เหมือนกันค่ะ 많이 จะเอาไว้ข้างหน้าประโยค 많이 먹어요 먹어요 แปลว่ากินนะคะ อันนี้จะแปลว่ากินเยอะๆค่ะ ถ้าเป็นคำสุภาพก็ 많이 드세요 แปลว่าทานเยอะๆค่ะ 많이 추워요 추워요 แปลว่าหนาวนะคะ จะแปลว่าหนาวมากค่ะ 많이 해요 ทำเยอะๆค่ะ ส่วนคำว่า 많아 จะเอาไว้ตอนหลังประโยคค่ะ 많아 คำเต็มเขานั่นคือ 많아요 นั่นเองนะคะ เวลาที่เราได้ยินก็คือจะไม่มี 요 ก็เลยแค่ 많아 ที่เราได้ยินค่ะ 돈이 많아요 돈 เงินนะคะนี่จะแปลว่าเงินเยอะค่ะ อีกความหมายหนึ่งก็คือมีเงินเยอะค่ะ 일이 많아요 일 งานนะคะ อันนี้จะแปลว่างานเยอะค่ะ หรือมีงานเยอะค่ะ 사람이 많아요 คนเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคำว่า 많아요 จะเอาไว้ตอนจบประโยค ส่วน 많이 ก็คือเอาไว้ก่อนหน้าประโยคนะคะ สมมุติว่าถ้าเราจะพูดว่า 많이 먹어요 แบบนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเราจะพูดว่า 많아 먹어요 แบบนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าคำว่า 먹어요 กับคำว่า 많아요 จะเป็นคำที่เอาไว้จบประโยคอยู่แล้ว สามารถใช้ได้แค่คำเดียวนะคะ ที่เอาไว้จบประโยค เพราะฉะนั้นคำว่า 많아 먹어요 ใช้ไม่ได้นะคะ ส่วนคำที่สามารถเอามาใช้ให้มีความหมายด้วยกันได้นะคะ ก็คือ 있어요 ค่ะ เช่น 일이 많이 있어요 일 แปลว่างานนะคะอันนี้จะแปลว่างานมีเยอะค่ะ ตรงนี้เราสามารถใช้ 많아요 ได้ก็คือ 일이 많아요 สองประโยคนี้ความหมายเหมือนกันค่ะ ก็คืองานเยอะหรือมีงานเยอะนั่นเองค่ะ 돈이 많이 있어요 돈 เงินนะคะ 많이 있어요 ก็แปลว่ามีเยอะ อันนี้จะแปลว่ามีเงินเยอะค่ะ ส่วนถ้าใช้คำว่า 많아 돈이 많아요 ก็จะแปลว่าเงินเยอะหรือมีเงินเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นความหมายของสองประโยคนี้นะคะ ความหมายเหมือนกันค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่า 많이 จะเอาไว้ข้างหน้าจบประโยคนะคะ ส่วนคำว่า 많아 หรือ 많아요 เอาไว้ตอนจบประโยคค่ะ